แดดออก ดีคักมื้อนี้ โอ้ย ชื่นใจ เห็นแดด นี่นะคะ แคฟเฟอรี่ บรรยากาศตอนมีแดด บรรยากาศตอนมีแดด มีแดด แอด แอด ตอนนี้เลิกงานกำลังจะย่างกลับบ้าน ก็เลยอัดวิดีโอเล่นๆ ข้ามถนนก่อน ข้ามถนนก่อน รถหลายตลอดมื้อนี้ มื้อนี้วันหยัง มื้อนี้วันศุกร์ เออ เขาหยุดแล้ว เขาหยุดแล้ว ไปได้ แต่มอริสันนะคะ มอริสัน อันนี้แคฟเฟอรี่คาโซ ถ้าไม่มีอะไรทำ ดวงอาทิตย์สดใส บ๊ายบาย